เห็นไหมพอฉีดเนี่ยมาดูนี่มาดูมันกำลังจะแตกยอดนี่ พอฉีดขึ้นมานี่ป้าถูกใจมากเลย ถูกใจมากเลยดูมันจะออกดูอุ้ยชื่นใจเลยนี่
แล้วหนอนเพลี้ยล่ะกวนไหมตรงนี้นี่
นี่ยังไงก็มันไม่เห็นมีเลยเนี่ยเนี่ยไม่มีสักตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวถูกใจเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโกหกดูของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้
ดูของแท้นี่ เดือนหนึ่งอาจจะพ่นทีหนึ่ง
โหพ่นที่เดือนละครั้งด้วยเหรอ
เดือนละครั้งเป็นหยังมะเขียวดีแท้มะเขียวโดนแท้นี่เห็นบอลมันกำลังจะแตกยอดออกมาเต็มเลยนี่
เขียว
มันเขียวมาโดนแล้วเด้ตั้งแต่ฉีดมาเนี่ย คนเฮ็ดงานยังบอกว่าอุ้ยเจ๊ไปเอาหยังมาเฮ็ดนี่มันคืองาม
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมที่นี่อยู่ที่อำเภอ
อำเภอบ่อไร่ตำบลบ่อพลอย
จังหวัดตราด
อันนี้บ้านตากแว้งค่ะ อยู่หมู่ 4ค่ะ
จังหวัดตราดเนาะ
จังหวัดตราด
เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนแล้วเป็นยังไงมั่งครับผม
อ๋อตอนแรกนะตอนแรกทุเรียนเนี่ยใบมันจะเหลืองแล้ว
ใบเหลือง
พอพ่นมาเนาะก็มาเดินดูใบมัน
ครับ
ใบมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็แมลงก็ไม่มีนะ
ครับ
แล้วก็ธรรมดาแล้วก่อนนั้นนะใบมันจะพัน กันก็คือว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะรา
เชื้อรา
เชื้อราเพลี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรเพลี้ยไฟตั้งแต่พ่นมาป้ามาเดินดูตลอดเลยมันไม่มี
ไม่มีเพลี้ยเลย
มันไม่มีเนี่ยใบมันตรงเลยเนี่ยใบมันตรงแล้วมันก็รู้สึกว่าที่ออกใหม่อ่ะมันใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ก็พอใจอยู่
ใบใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเลยใช่ไหม
พอใจมากๆอยู่ ค่ะไม่มีป้าเดินดูตั้งหลายที่แล้วเนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยมันไม่มีที่ว่าใบพันใบลอยแมลงกินอะไรไม่มีแล้วมันก็เขียวนานนะ
ครับ เขียวนานด้วยเหรอ
เขียวนานเมื่อก่อนนี้มันจะเขียวแป๊บเดียว
อืม
แล้วมันก็จะออกใบซีดๆเหมือนเดิม แต่
อืม
ตั้งแต่พ่นมาเนี่ยยังไม่หายเขียวเลย
อืม
ก็พ่นมานานแล้วนะ
เหรอ
ตั้งแต่สั่งมาได้ก็เดือนกว่าแล้ว
ครับ
เดือนหนึ่งอาจจะพ่นทีหนึ่ง
โหพ่นที่เดือนละครั้งด้วยเหรอ
เดือนละครั้ง
นั่นหนอนเพลี้ยแมลงไม่กวนเหรอ
เนี่ยมันไม่มีนะป้าก็เดินดูตลอดเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีเลยเนี่ยทุกต้นไม่มีเดินดูได้เลย
ครับเมื่อก่อนที่จะใช้แมกมากับลาวาเนี่ย ฉีดเป็นยังไงบ้างฉีดบ่อยไหมเมื่อก่อนนี่เนาะ
ก่อนนี้ก็มันก็ห่างอยู่ไอ้เรื่องฉีดนะมันก็บางทีก็15 วัน20 วันถึงเดือนหนึ่งแล้วแต่อันนี้ฝนมันตกไง
ครับ ครับ
มันถึงห่างมาเป็นเดือน เมื่อก่อนนี้ถ้าฝนไม่ตกอากาศมันดีแล้วก็ถี่ลงมาหน่อย
อืม อืม
แต่ก่อนนี้ใบมันจะไม่เขียวจัดแบบนี้
ใบไม่เขียวจัด
ใบมันจะจางใบจะออกซีดๆหน่อย
แล้วก็หนอนเพลี้ยกวนไหม
แล้วก็มันจะเป็นก้านธูป
เป็นก้านธูปด้วยเมื่อก่อนนี่นะ
เป็นก้านธูปแล้วก็ใบมันจะพันกันเนาะ ใบจะพันกันแล้วคราวนี้
อืม ใบพันเพราะว่าไอ้เพลี้ย
ใบพันเพราะว่ามันมีลายแดงแล้วก็เพลี้ยไก่แจ้
ไรแดงมาดูดน้ำเลี้ยง อืม
แล้วคราวนี้ก็ตัดสินใจดูในเฟซนั่งดูไปนั่งดูมาไปเจอเขาโฆษณาอยู่หน้าจอ
ครับ ครับ
เราก็เอ๊ะลองดูซิลองสั่งมาดู
ครับผม
พอสั่งมาดูมันก็ถูกใจ
ถูกใจเลย
ก็ถูกใจที่ใช้เนี่ยก็ถูกใจ
อืม
จ้ะ
ฉีดมาทั้งหมดกี่รอบแล้วครับคุณพี่
2 รอบค่ะ
สองรอบเอง
ค่ะ ฉีดมาสองรอบสั่งมาสองรอบ
ห่างเป็นเดือน
ห่างเนี่ยเดือนหนึ่งเพราะหน้าฝน ถ้าไม่ใช่หน้าฝนก็ไม่ถึงเดือน อันนี้มันไม่มีโอกาสไง
ครับ
บ่อไร่ฝนมันตกดี
ห่างแต่ก็แมลงไม่มีก็ถือว่าโอเคเลยนะ
แต่ก็เนี่ยก็ดูเนี่ย ป้าก็มาเดินดูตลอดเลยเนี่ย มันไม่มีเนี่ย
ครับ
มันงามมันเขียวเขียวเข้มเนี่ยเขียวถูกใจ
แต่เขียวเข้มดีจริงๆเลยนะ
เออเขียวถูกใจเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโกหกดูของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้
ดูของแท้นี่
อืม
เออมันเป็นเหมือนกันทุกต้นเนี่ย
เป็นเหมือนกันทุกต้นเลยใช่ไหม
ทุกสวนเลยของป้ามีพันกว่าต้นนะ
อืมครับผม
พันกว่าต้นมันมีต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ
ครับ
อันนี้เราพามาดูต้นใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดูปี 5 เดือน
ครับผม
ปี 5 เดือนก็ใบมันเหมือนกันื
อ ม
อันนี้จะออกเขียวเข้มแต่ต้นเล็กใบมันจะออกมัน
ครับ อืม
จ้ะ
เดี๋ยวได้ผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยไหมนอกจากแมกม่าลาวาและก็ยาฆ่าแมลงเนี่ย
ยาฆ่าแมลงมันจะมีไปซื้อยาเพลี้ยมาใส่
ฮอร์โมนปุ๋ยทางใบไม่ได้ใส่เลย
ปุ๋ยดินใส่อยู่นะ
ใส่แต่ปุ๋ยดินแต่ปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยไม่ได้ใส่
ปุ๋ยทางน้ำไม่ได้ใส่เลยยกเว้นไอตัวลาวาเนี่ย
ไม่ได้ใส่จ้ะ ค่ะ ใส่อันนี้แหละแล้วก็ใส่ปุ๋ยดินปุ๋ยดินนี่ใส่อยู่
ครับผม
จ้ะ
ทางปุ๋ยทางใบให้ปุ๋ยลาวาอย่างเดียว
จะให้ลาวากับเพลี้ย
อืมกับยาฆ่าแมลง
จ้ะ
อุ้ยแต่ใบก็สวยเขียวเข้มอย่างที่คุณพี่ว่าเนี่ยนะ
แต่ก็ถูกใจอยู่นะ
ครับ
<laughs>
ผมเห็นผมก็ถูกใจนะ
เออ เออแล้วไอ้สวนในน่ะน้องชายคนเฝ้าสวนเขาบอกเออปีทำไมปีนี้มันเขียวนาน เออมันเขียวนาน
อืม ตัวนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
1 ปี 5 เดือนค่ะ
ก่อนที่จะฉีดแมกมากับลาวาผสมยาฆ่าแมลงนี่เป็นยังไงบ้างตรงนี้เนี่ย
อ๋อมันจะออกซีดๆค่ะใบมันจะไม่ค่อยเขียวเข้มใบมันจะบาง
ใบบาง
ค่ะอันนี้ใบมันจะหนาหนาแล้วเขียวเข้ม
ครับ
เนี่ยมันกำลังแตกยอดออกมาเนี่ยเต็มเลย
ใบเหลืองนะเมื่อก่อนเนี่ย
ยอดใหม่เมื่อก่อนนี่ใบมันออกเหลืองๆ
ฉีดไปนานไหมกว่าเห็นใบใหม่ออกมาจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะ
เกือบ2 อาทิตย์
จ้ะอาทิตย์กว่า
จากเหลืองเริ่มเขียวขึ้น
เริ่มเขียว ค่ะ
แล้วหนอนเพลี้ยล่ะกวนไหมตรงนี้นี่
นี่ยังไงก็มันไม่เห็นมีเลยเนี่ยไม่มีสักตัวเลยเนี่ยมันสวยจริงๆเลยนะ
ครับ
<laughs> เนี่ย
จะใบสวยๆเนาะ
ไอ้ลงเฟซไปคนอยู่แอฟริกาเขายังบอกว่าโอ้ อีกหน่อยก็ได้เงินแล้วเขาบอกงาม
ตัวนี้กี่ไร่ตรงนี้นี่
ไอ้ตรงนี้5 ไร่ครึ่งค่ะ
หรือเท่าไหร่
อันนี้205 ต้นแปลงนี้อีก175แปลงนี้ปลูกปีนี้อันนี้ได้ปีครึ่งเป็นหยังมะเขียวดีแท้มะเขียวโดนแท้
เออ
เออเนี่ย นี่เห็นบอลมันกำลังจะแตกยอดออกมาเต็มเลยนี่
เขียว
มันเขียวมาโดนแล้วเด้ตั้งแต่ฉีดมาเนี่ย มันเขียวมาตั้งแต่พุ่นน่ะมันเขียวเข้มดีนะมันเขียวอยู่ทน
ครับ
เขียวอยู่นาน
อยู่ทนอยู่นะ
ไอ้แตะกอนเนี่ยมันจะเขียวอาทิตย์เดียวมันจะหายไปเลย
เมื่อก่อนนี่นะ
เออที่ใส่มาก่อนที่ฉีดยาอย่างอื่นน่ะ
ครับ
เออมันเขียวมาปุ๊บไปเฮาดีใจคู่นึงมันก็จางมันก็เป็นใบอื่นแล้ว
เออ
เป็นสีอื่น
แต่ว่าตัวนี้เป็นเดือนที่ว่าถ้าไปเปลี่ยนแปลงเลย
อันนี้มันเขียวหน้ามันสบายใจคนเฮ็ดงานยังบอกว่าอุ้ยเจ๊ไปเอาหยังมาเฮ็ดนี่มันคืองามเออมันคือเขียวทนแท้จังวะเนี่ยมันกำลังแตกยอดออกมาทุกอันเลยนี่ไอ้ตรงนี้100 กว่าต้นมันมีหลายรุ่น
ครับ
หลายหลายรุ่น รุ่นนี้100กว่าต้น รุ่นนั้น 160
ได้ผลผลิตหมดแล้วฝั่งนี่
จ้า อันนี้ได้แล้ว ทั้งพุ่นยังบ่ได้ ทั้งนี้เพิ่งปลูกใหม่ เนี่ย มาเบิ่งสาข่อยนี่มา
ครับ
สาข่อยนี่ บ่ต้องเห็นไหม พอฉีดเนี่ย มาดูนี่ มาดู มันกำลังจะแตกยอดนี่
ครับ
พอฉีดขึ้นมานี่ ป้าถูกใจมากเลย ถูกใจมากเลย ดูมันจะออก ดู อุ้ย ชื่นใจเลยนี่